นี่ครับจะล้าง <coughs> เป็นนกลูกครับผม เป็นนกลูกครับสอยคอบ่ทันได้ออกเลยครับผม นี่ก็เก็บ เลี้ยงไว้ก่อนครับผม จะเป็นยังไงอนาคตคอยว่ากันอีกทีหนึ่งครับผม ฝากติดตามครับผมเจ้าด่างธรณีครับ ลูกผสมครับผม ครับสวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านครับผมวันนี้ครับ หมายในเมืองครับผมอากาศยามเช้าครับผมหกโมง หกโมงสิบกว่านาทีนี่แหละครับผม นี่เราเจ้าดาวออกมาเหมือนเดิมครับผม วันนี้เรียนสายเมืองครับ เขามาทำงานครับผมเขามาทำงานวันนี้ครับผม นี่ครับผมก็ต่อไว้นี่นั่นแหละครับข้างต้นไฟนั่นแหละครับผม นกปลาเขามาแล้วครับ นะครับ มือครับวันนกปลาจะลงมาครับ นี่ครับเจ้าด่างผมจะต่อไป นี่ครับ ในภูมิข้างล่างนี่ครับข้างสายไฟนั่นแหละครับผม นกตะปลา ดูครับว่าจะเป็นยังไงครับผม จะนี้เจ้าด่างก็เรียกเป็นการใหญ่แล้วครับ มันจะดึงนกปลาเขารวมได้บ่ครับนี่ ติดหมอแป้งครับเลยบ่หานยกขึ้นสายไฟ นี่ก็ฝากติดตามครับผมรอลุ้นรอชมกันไปเรื่อยๆครับ เจ้าด่างจัดแล้วครับผม จัดแล้วครับพี่น้องจัดแล้ว นะครับ นี่ครับผม เจ้าด่างจัดแล้วครับ เดี๋ยวนกลงมาชมกันครับผมว่าจะเป็นยังไงครับผมจะสวยบ่ครับ จัดหนึ่งแต้ม นี่นะครับ มาชมนะครับผมว่าจะสวยบ่ครับนี่ เฉลยครับผม ครับ เจ้าด่างจัดอย่างเดียวแล้วครับช่วงนี้ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปลดนกชมกันครับเป็นยังไงบ่นี่ นก นกหัวใหญ่ๆครับโอ้ ว่าจะมีดีบ่ครับนกตัวนี้ครับผม สวยอยู่ครับสวยอยู่ นกสายเมืองครับนกสายเมืองครับวันนี้ ครับผม ฝากติดตามครับผมเดี๋ยวชมหมายต่อไปครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมป้าเลยเด้อหนู อยู่นั่นหนูคือบอกวันแดดนี่ ย่านี่น่ะ
นะครับตอนนี้เจ้าด่างก็ได้จัดแต้มสองแล้วครับผม ครับริมรั้วเลยครับผม หลังบ้านนั่นนะครับนั่นแหละครับ เดี๋ยวไปชมกันครับผมว่านกสวยป่ะครับ เห็น ลองดีอยู่ครับนกกุ๊กเดียวครับผมนกกุ๊กเดียว เสียงกลางครับ ข้ามนี่บ่ค่อยปานใดครับผม มีหนุนมีคู่ครับ เดี๋ยวไปชมกันครับผม บุป่าบุดงไปครับ <coughs> นี่ครับ นี่ครับผมเจ้าด่าง อย่างเดียวครับเลยครับ บุป่าครับผม นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตนกลงกันครับผม ชม ได้แล้วครับ เดี๋ยวนกมาลงมาชมกันครับผม นี่แหละครับผม นี่ครับแต้มที่สองครับผม จะเลยเสียงกลางครับ มีดีเนี่ยบ่นี่ ถือว่า สวยอยู่ครับ เจ้าด่างธรณีครับผม พอพันลักครับ สายต่อดินสายต่อกิ่งครับผม เด่นได้ทุกสายครับ เป็นพอพันครับผม นกกุกเดียวครับเจ้าด่างธรณี มีคูอ่างครับผมกุกเดียวคูอ่างครับ นี่ครับนกเฉลยครับผม ขออนุญาตปนกครับเดี๋ยวชมไม้ต่อไปครับผม คอนคำครับผม <coughs> เฉลยตัวที่สามครับ เจ้าด่างทำใดครับผม คอนคำครับนั่นครับผม คอนเย็นครับคอนเย็น นั่นแหละครับ ในความญาติอนกลงครับผม ผมก็บริท่าดอกครับ พอดีมัวทำงานอยู่ครับผม เลิกคำไปนิดนึงครับวันนี้ครับ ติดตามครับผม เดี๋ยวลงมาชมกันครับ นี่ครับจะล้าง <coughs> เป็นนกลูกครับผม เป็นนกลูกครับสอยคอบัทันเดียวออกเลยครับผม นี่ก็เก็บ เลี้ยงไว้ก่อนครับผม จะเป็นยังไงอนาคตคอยว่ากันอีกทีหนึ่งครับผม ฝากติดตามครับผมเจ้าด่างธรณีครับ ลูกผสมครับผม